เจ้าก็ขอสวัสดีนะคะ ขอนำเข้าสู่การพักผ่อนหย่อนใจนะเจ้าสำหรับในวันนี้ช่วงอากาศดีๆจะอี้นะเจ้าหลังจากวันหยุดการหยุดงานนะคะเนาะ เฮาก็มาพักกายพักใจกันตี้ป่าเขาลำเนาไพรนะเจ้า ซึ่งเป็นธรรมชาติขนาดนักเลยนะเจ้า นำสู่การพักผ่อนหย่อนใจด้วยการมาจ่อมเบ็ดนะเจ้า จอมเบ็ด จอมเบ็ดกินกันปลอดสารพิษนะเจ้า ซึ่งสระนี่ได้รับการรับรองละเนาะ ว่าบ่มีสารพิษอะหยังเลยนะเจ้าเนาะ ซึ่งกรมประมงเปิ้นก็เอาไปตรวจสอบแล้วนะเจ้า เฮาก็จะมาตกสระจอมเบ็ดกัน บ่ใช่ตกสระเนาะ จอมเบ็ดหาปลากันนะเจ้า จะเป็นจะฮื้อจะเป็นจะได้มีปลาก่อนะเจ้าเนาะ ก็ลองมาม่วนมางานด้วยกัน พักผ่อนหย่อนใจด้วยกันในยามอากาศเหมาะๆจะอี้นะเจ้า ในสวนของอ่าธรรมชาตินะเจ้า ท่ามกลางธรรมชาติกันตรงนี้นะเจ้าเนาะ พักผ่อนหย่อนใจนะเจ้า ยามเย็นเราพากันเดินเล่น มาเดินเล่นสักกำนะเจ้า มาจอมเบ็ดกัน อ่ะ ติดตามตอนต่อไปเจ้า
งัดอ่ะสูงอ่ะต้องเส้นสูงเส้นตรงเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
จอดตกกินนี่เนี่ย
บังยัง ใส่แขนมาอันงามนี่หมอหอมเบ็ดเนี่ย
งามอยู่จะลักมานี่นี่
รักมา
ลักมาไหน
ทำหน้ากับหน้าลุงแปลงบ้านดีๆห้องน้ำห้องนอนเพลงดีอ่ะ
เพราะว่าอันต้องหาสติ๊กเกอร์ติดตะคางสักหน่อยเอาของเขาจะเอาสติ๊กเกอร์
เออแต่วันนั้นเขาอ้วนอยู่เนาะ
นะ
ถ้าสีเขียวอัน
สติ๊กเกอร์ยัง
เข้าบนบังกะโลเนี่ยพวกเนี่ยว่าพอตันหันป้ายเก้าเก้าก็เจ้าก็อยู่ซ่าไปอีกเนี่ยมาล่างเหตุการณ์กันนั่น
พูดมันมีสามตัวแล้วนี่มันมีสี่บอกกับพอดีๆนะ
ตัน ตันหันป้ายเขาเก้าเก้าอยู่ลังกันนั่นเหตุการณ์อีกอยู่ซ่าไป
ถ้าปักปั๊มกันเขาอย่าไปขอ
หัวเอาละหัว
เขาอย่าไปขอหอกล้องจอดปักปั๊มกันว่าจะได้กบกั้นไว้ในกั้นนะมาเอากล้องมาดีกว่านะกอจอเหมือนเนาะมันหกหกสามเก้าเก้าของเขากอจอเก้าสามเก้า
ฮะที่ละ เออเป็นอะไรกัน
เออเอาละกันที่ละกันโกงเว้ย
ละ
งองลงเร็ว
ฮะ
เอามากะปากมา
ขึ้นละ
อ่ะเอาละขันยามึงกันนะ
โด
โอ้ปลาดุกเขาให้เอาอย่างมาตัดมันหา
ลูกอะ
เออลูกไง
เออ
อ๋อโทษ
บอกแล้ว
เดี๋ยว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 
ปลาดุกคือ
เดี๋ยวนั่น
เอาดึงมาดึงมาดึงมา
อะไรโฮเป็นฝรั่งดึงมาให้ดึงมาให้เนาะพระเจ้าว่าได้ก็ เฮ้ยอัดวิดีโอไปแต่
อัดแล้วอัดแล้ว
เออสั่นดีใจเลย
โอ้โห
เออนั่นน่ะสั่นว่าไข่อันเอาเอาขนาดนั้น
เอากันนั่นเนาะอัน
ออกติ๊กปลาดุกเนี่ยกินกินปลาปลาน้อยเนี่ย
กันมันอยู่ปุ่น
รุดลำก่อน
ก็บรุษแล้ว
มันที่นี่นะ
กันมันอยู่ปุ่น
เขาข้าชอบปลาเขา
ฮะ
เอาหลักเข้าเข้าแคมป์หลักหลักเข้าแคมป์กันหลักเข้าแคมป์กัน เดี๋ยวก่อนนะผมจะขึ้นนี่ เราเราระวังอันเบ็ดมันอย่างอันกล้องหูดังหน่อยอย่างให้มันหลุดนะ เอามันขึ้นแล้วไงเบ็ดมันตัวนี้มันกล้องมันได้แล้ว
พูดก้นพูดก้น
ผ้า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 
พูดก้น
อย่าไปทางจาน
พูดก้นเลยเออเต็กมันเต็กมัน
ปัดผ้าหันก่อนนี่
เออ เออปิ้งปิ้งให้ปิ้ง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็นึกว่านั้นนั่นนะ
เดี๋ยวนะตัวเนี้ยเดี๋ยวนะ
กดกดเป็กกดเป็กตัวนี้
ฮะ
กดเลย เดี๋ยวก่อนนะ
มันจะขนาดเนาะ
เออมันขนาดนี่นะ ระวังเลยอย่าให้มันลุยลายลงปุ่นก็มาได้สักน้อยนั่นนะ
เต็กหนวดเลยนี่นั่น
ไกลไกล เออไกลไกล ไกลไกล
กัดเต็กหนวดเส้นเดียวก็ถึงอยู่แล้ว
อ่าปิ้ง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 
กันหรือเปล่า
มันต้องตัวใหญ่ต้องแข็ง
ยัดเป็นหลับบ้าน
นี่
หลับไปเลยไปปิ้งเนี่ย
เบ็ดสามหลังกันนี่
เออ
ด้วย เบ็ดสามหลังอะ
เอากะซ้อมมากะไป เออ
ที่นี่สองหลัง
อ๋อติกกี้ที่มันล่มไปนั่นนะ
ปลา
คือตัวนี้แล้วแม่เนาะ
ก่อนนี้กับตัวนี้กับหลักไป
โอ
เดี๋ยว้เนี่ยมันหลับมาด้วยมือเนี่ยเดี๋ยวมันหลับ
ปลาดุกยังนี่
หลับมะนาวเฮ้ย
ปลาดุกยังหา
หลับมาหน้าป่าไว้กัน
เออนี่เอาเอาไปกัน
เอาไว้เราบนต้องปิ้งละเอาไว้ละ
ปิ้งเนี่
เออ
ไม่ยัง
ยปิ้งเนี่ยหมดหลับเลยเนี่ย
ฮะกี่กิโลฮะนี่
ปิ้งถึงน้าสองละ
เออ
สักกี่กิโลฮะ
แล้วแต่
ลบไปนะปิ้งนี่สักนิด
น้อยเอาอันกล้องมากันเด่น
สีเผือก
กล้องยังมาอยู่ครับ เส้นหมุนหลอก
เอาเอา เอาไปขวางไว้
ปิดหลอกก่อน
อ๋อเบ็ดมาแล้วอีนะ
ปิดหน้าหลอกก่อน
เบ็ดมาจุดนี้เนี่ย
ปิดหน้าหลอกไม่ต้องให้
อ๋อก็คือตัวนี้ละติกกี้ตีเบ็ดลุดไป
เออ
เออ
โอ
เนี่ย
้
โอ้
หมุน
ยกมาหมดเลยหน่อย
หมุนหลอกหมุนปุ่นหมุนหลอกหมุนหมุนปุ่น
เนาะ
โอเคครับ
ชีวิต
เออหมุน
ธรรมชาตินะคะสงบสงบ
อ๋อ อ๋อเก็บ
แบบพอเพียง
ไว้หลังรถ
ในป่าเขาลำเนาไพรกับหมู่ปีอ้ายนะเจ้า สำหรับวันนี้ ฮักการฮักงานฮักใจ ตรงสะ
มีน้ำหน้า
ในป่าเขา
นี่นะ
เออ
มีล้ำนะ
ปลาตัวใหญ่บ่ตัวใหญ่พอกันเนี่ย
ต้องว่าอย่างมัน
มันไม่ได้เป็นกัน ไม่เครียดนะ
ต้องมีคนแจก
ป่าดึงเบ็ดไปนะคะนี่เป็นกันเลยนะเจ้า
คนเขา คนเดียว
ได้คืนมาแล
บ่ต้องหาจ้างคนนั้นคนนี้มาแจกหมด
้ ว
โอ้ยกันไปนี่ก่อน ไปลูกใส่เลย ข้อนเอาเช้าข้อนมาเห็นเอามีดข้าวเลยปิ้ง
นะ อ่า
ยังนั่นเลย
ยังเอา
เป็นฝรั่ง
เม็ดอะไร
ขาลังกำลังอัน
ได้ตีนะ
เออเป็นฝรั่งเหรอครับ นี่ของจริงนี่ดูแขนนี่ดูดูนี่เออท่อ
ของแท้
ของแท้
ถ้าผมมีตัวนี้มาแล้วก็ต้อง
อ้าวลูกยิงว่าหวาหวาหวา
หน่อย
หวาหวาหวา
โดน
พุทโธธโมสังโฆ
โดนเบ็ดฝรั่งคุยล่ะ
โดเด็ดฝรั่งคุย
ใส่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 ไงใส่ไง
เป็นฝรั่งเลย
พุทโธธโมสังโฆ
ใส่กันได้ฝาเนี่ย
ใส่เหรอ
มีใส่
ไม่เป็นมันกะข้างในมันมันเป็นมันกะ
พลังนี่เหนียวเนี่ยใส่มันเนี่ย
โอ้เอาตามใจ
แต่นะครับเอา
ผ้าใส่กระพามือลุง
ได้เหรอได้เหรอ บอกกัน
ปล่อยมันมันอ่อนก่อน
บอกเป็นเนื้อเนี่ยเหรอ บอกเป็นเนื้อ อยู่ขึ้นได้เนาะ
ทำได้ทางกินเขาเลิกได้นี่
ผ้าผ้ามือลุงลุง
ใหญ่แต่เนาะ
จะมี
พูดนี่
โอ้
อ๋อเอาผมละ
เล็กเหรอ
เข้าหน่อยกินมันเนี่ย มันก็คิดก่อนหน่อยเนาะ มันก็บอกว่าไว้ฮะว่ากะวันนั้นมาจับ
ครับปล่อยเลย ผ้าใส่กระพามือลุง
ได้เหรอได้เหรอ บอกกัน
ปล่อยมันมันอ่อนก่อน
บอกเป็นเนื้อเนี่ยเหรอ บอกเป็นเนื้อ อยู่ขึ้นได้เนาะ
ทำได้ทางกินเขาเลิกได้นี่
ผ้าผ้ามือลุงลุง
ใหญ่แต่เนาะ
จะมี
พูดนี่
โอ้
อ๋อเอาผมละ
เล็กเหรอ
เข้าหน่อยกินมันเนี่ย มันก็คิดก่อนหน่อยเนาะ มันก็บอกว่าไว้ฮะว่ากะวันนั้นมาจับ
ครับปล่อยเลย ผ้าใส่กระพามือลุง
ได้เหรอได้เหรอ บอกกัน
ปล่อยมันมันอ่อนก่อน
บอกเป็นเนื้อเนี่ยเหรอ บอกเป็นเนื้อ อยู่ขึ้นได้เนาะ
ทำได้ทางกินเขาเลิกได้นี่
ผ้าผ้ามือลุงลุง
ใหญ่แต่เนาะ
จะมี
พูดนี่
โอ้
อ๋อเอาผมละ
เล็กเหรอ
เข้าหน่อยกินมันเนี่ย มันก็คิดก่อนหน่อยเนาะ มันก็บอกว่าไว้ฮะว่ากะวันนั้นมาจับ
ครับปล่อยเลย
หรอ
ตัวตะกี้เลยนี่
ว้า
หรอ
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อ่า
ท้ายเต็มที่
ไปไหม
เอาละ
เขียม
ว้า
โอ้ พอเบ็ดเนาะ
เบ็ด
แล้วสักสองปีให้เนาะป๋าสักตัว
ก้อนหมด
ว้า
สักกิโลสองกิโลนะคือ
อันลุงยันหาว่ากลัวขายหน้าน่ะก็
อืม
ก็ลุงเชื่อว่าเก่าเกี่ยวมันเนินนั่นน่ะป้ามันได้ห้าหลังป้าเนินยังไง
เอาละนี่เจอละเจอละ เจอตัวใหญ่ละเออเนี่ย
เดี๋ยว
เอา
น้ำ
ยังเยอะเลย
น้ำเพชรนี่
ตัวเล็ก
โอ้ตัวเล็กอีกแล้วลูก
ตัวเมื่อกี้แน่นอน
อืม
เสร็จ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 
ปล่อยปล่อยลูกปล่อยปล่อยเป็นจุ่มน้ำมันก่อน
ให้มัน
เอาละปุ่นก็เอาละปล่อยมันลากไปปล่อยมันลากไปปล่อยมันดึงขึ้นมาเลยกำนี่เออนะ
แต่ว่าตอนนี้เป็ดฝรั่งยังยังไม่เข้าที่เข้ารอย
อย่าไปแซวหรอกอย่าไปแซวเขา
อืม
เขาหมูเดียวกัน
เขามูเดียวกันหรอกอย่าไปแซวกัน ขอร้อง
โอ้
สงสัยเบ็ดไผ่เบ็ดมันแล้ววันนี้เฮา
มา
เนาะแซ่เนาะ
ตอนตอนนั้นยังยังเขียมตอนนั้นยังเขียมให้ปลาตัวใหญ่พบ
แซก อันสงสัยจะเบ็ดไผ่เบ็ดมันนะวันนี้นะจะได้กินนะ
มันดอดดอดเส้นมันจุ่มแล้วมัน
มันแค่มันดึงนี่ไม่ได้ ถ้ามันติด
โอ้ปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ตัวน้อยก้านะ
เอาอย่างละเอาลึกอย่างละ
อ๋อใหญ่เนาะสองเนาะขึ้นเนาะ
ไอ้เสาก็ดีไว้อย่างนั้นเนี่ยมันจะบาดมือวางบนดินแล้วก็เอาตาจับเอา หรือว่าสักเชือก
เออนี่ไงเดี๋ยวนี่ กันเนกันกดน้อยป๋านะ
ปลาตัวเมื่อกี้
เออ ขายหน้าละ
ก็ขายนะ
ตัวจัดไง
เดี๋ยวได้
ม่วนบ่ม่วนนี่
คุยกันเป้งมาติมาถึงเมื่อเลยครับ
ฮะ
โอ้ยมาแต่เมื่อแล้วเจ้า
คุยกันเป้งมาถึงเมื่อเลย
นี่นะ
เดี๋ยวจันเป้งจะสั่งซื้อลาซาด้าซื้อโต๊ะตกปลาพอเนี่ยว่าแล้วเดี๋ยวไปถึง สั่งโต๊ะตกปลา
เออ
ถ้าผีป่าเขาสิงแล้วนะลุงยิงเอ๋ย
อืม
ยิงยิงงั้น อย่างก็ ยิงมีมูมาให้เอาเสียงเพลงให้หน่อยนะหม้อ
เออเอาตู้เพลงมาอย่างนั้น
อืม
ใช่มันดอดหายดอดหาย
ได้ยกยกจุ่มที่อื่น
เอาป๋าเอาเพลงนี้เนาะเล็บนะ
ยกจุ่มที่อื่น จุ่มไหม
ว่าง
เดี๋ยว
มันกินอะไรอย่างก็ไอ้นั่น
เออนั่นป๋านั่นนั่งหับกังงงามเพชรฝรั่ง
ตาบอกกินคนกิน โอ้
เออลุ้นเอาใหม่
ยังบ่ให้
เดี๋ยวขอเวทเงิน
อีกทางเทคนิคนิดหน่อย
อ่ะต่อไป ไม่ต้องเอาหัวเบ็ดไปจุ่มน้ำนะมันหายใจไม่ได้
มาละมาละมาละ
โอ้
มาละ
โดนกันโดนกัน
ชนกันเลยชนกันเลย
อันนี้ตะเพียน
ออกออกออกหมอหมอออก
เออนั่น เออนั่น
ผ้ากันนะครับเอาผ้ากะ เอ๊ะประเดี๋ยวมืออาชีพกันนี่ปกตินี่
เออ
โอ้ย
ตะเลยตะเลย
เขาต้องใช้ผ้าครับ
สมัคร สมัครเล่นเนี่ย
เอาสมัครเล่นแหม
ครั้งแรกในชีวิต ที่มาจอมเบ็ด
ลืมก็ไฟอย่างกะ
นี่จะไฟมี
โอ้ถ้าจีเขาต้องใส่
เอานี่สอง เหนียวนี่นี่ มา
เขาต้อง
เนี่ยหมดได้ค่ะนี่
แน่นอน
ปลาเด้อตัวใหญ่นั่น
โอ้หลุดไปเหียนแล้วเนาะ
นอ
ไม่ได้แดกตัวนั้นนะปล่อยมัน เอาใหม่
เอาใหม่ถ้าได้ตัวนั้นอีกก็เอาใหม่
เออเอาใหม่เอาใหม่เนาะ
ขนป่นให้น้อย
พอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาหมอแป้แล้วอาสบาแป้แล้ว
เอ
ปัดสู้ดิป่านไหน
อ
บาน
ป่านไหนป่านไหนลูกเอาขึ้นบนเอาขึ้นบนเอาขึ้นบน
โอ้
เอาวางไว้เพื่อนลูก มือปุ้นไอ้
เอาเอาเข้าใน
เดี๋ยวก่อนปล่อยให้มันหมดแรงก่อน
อ่าปล่อยปล่อยปล่อยให้มันหมดแรงก่อน
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอาละเบ้ย
สามนาที คณะกรรมการขึ้นมากินปลา
มันบอกเคยมันแบบว่าเนี่ยหรอก
ใจมันสู้ แมวไปพอละวงอ่ะคุมนี่ก็ไปคุมนี่อีก
เออ
อยู่ผมหัวกันอยู่ฮะแล้วแจงมัน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอ่ะ
เหมือนที่ปลาสวายน่ะปลาสวายที่วัดอะไรจริงวัดเตียนใกล้นะเดาเดาเดาขี่หัวกัน เมื่อก่อนปุ่นเขาก็ปุ่นเทศพยาทานเขาก็พายข้างนอกมามันก็รุด
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไว้ต้องปล่อยมัน อยู่ได้
ไปทางปุ่นเขาบอกอีกเขา
ถ้าจีละป่ามันอยู่ได้ มันมันใหญ่ก็น้อยเนี่ยเรียกกัน
ก็หันสุโขทัยก็เขาก็ปล่อยเด้อตึงดกตึงสาวหวายตึงนั่น
เฮ้ย ไม่ใช่สบายเขาเขาลวกแล้วเขาเปิดบ่อเพาะ
อืม
กันละสองร้อย เขาก็ป่าขึ้นม่วงๆแหละแต่มันบอกกิน
เออ
เออ
ป่าสวายแล้วมันได้กินแล้วนะ
เออนั่น
บ่อสักไร่นี่มันกำไรดีหมดละ
อ๋อ
มันได้กินตัวแล้วมันก็มันนอนกินตัว
ห้อง
แต่มันห้องแต่มันขึ้นนะ คนตกป่าก็เออมันก็มีนี่ว่าเจ้าของบ่อก็ได้โกหกไอ้น่ะมันบอกกิน แต่ป่านี้นี่จะแป้งหน่อยคันละสามร้อย
หมอยังหมอโง่ ทำคนนี้
นั่นได้กินนี่ปลานี่อยู่ข้างหมด
ปล่อยสูงกัน
ฮะ
อยู่ข้าง
ต่อเขเลยเดี๋ยวจะรีอยู่
ข้างเนี่ย
ก็ไปจกบ่อจกที่อะไรของชาวบ้านนะเป็นเราได้ปลากดอ่ะ ลากเข้ามา
อืม
ไปโดนหยอกพุดพึ่งไป
ปัดโถ เล่นกินหมอนมันหาว่างๆบอกไม่ไปกูแรงรุ่นไหนไหนไหน
ปลาชะโดมันต้องเป็นลวดกันเบ็ดมัน
เออสะดวกต้องปลานะกัน ต้องเบ็ด
เบ็ดลวด
อืม